สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหนังกลางแปลงและก็ชาวเครื่องเสียงทุกท่านนะครับ วันนี้ขอนำเสนออีกสักคลิปหนึ่งนะครับ กับตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ตำนานหนังกลางแปลงที่ใหญ่ที่สุด หรือว่าจอผ่าโลกของแอดเทวดานะครับ สำหรับผู้ก่อตั้งนะครับก็คือคุณวัชรพลลิ้มประพันธ์ หรือที่รู้จักกันในฉายาแอดเทวดานะครับ ซึ่งคุณวัชรพลลิ้มประพันธ์นะครับหรือแอดเทวดาจากตำรวจพลร่มนะครับหันมาทำหนังจอยักษ์หนังกลางแปลงที่ใหญ่ที่สุดนะครับ คุณวัชรพลนะครับลิ้มประพันธ์เดิมชื่อคำลนนายจันทร์นะครับหรืออัตพลลิ้มประพันธ์ชื่อเล่นแอดนะครับเป็นคนอำเภอชุมแสงนะครับจังหวัดนครสวรรค์สำหรับฉายานะครับแอดเทวดาเป็นฉายานะครับที่แกตั้งขึ้นเองนะครับสมัยที่ยังเป็นตำรวจพลร่มอยู่นะครับตนได้ไปมีเรื่องกับผู้บังคับบัญชานะครับจนทำให้ตนเองนะครับต้องตกงานนะครับเตะฝุ่นอยู่หลายเดือนหันมาทำธุรกิจนะครับตัวเองจนรุ่งเรือง สำหรับคุณวัชรพลนะครับหรือแอดเทวดาเป็นผู้เปิดตำนาน วงการหนังกลางแปลงไทยนะครับซึ่งริเริ่มทำฉายหนังจอโค้งเรดาร์หรือจอผ่าโลกจนมีชื่อเสียงในหมู่มหาชนนะครับจนกลายเป็นตำนานเจ้าพ่อหนังกลางแปลง ซึ่งจอโค้งเรดาร์มีขนาดความกว้างอยู่ที่ สี่สิบสอง เมตรและความสูง สิบแปด เมตรโดยที่นั่งร้านต่อกันนะครับถึง สิบสาม ชั้นพื้นที่ของจอ ก็ประมาณเกือบแปดร้อย ตารางเมตรได้นะครับกับหนังปัจจุบันของจอ
ถ้าเทียบกันนะครับ
ไอแม็กซ์ ในพารากอนเนี่ย ก็ถือว่าจอของแอดเทวดาเนี่ยครับกินขาดเพราะมีขนาดใหญ่ถึงสองเท่าระบบแสงนะครับสว่างอยู่ประมาณ หมื่น หนึ่งหมื่น โวลต์นะฮะ หากมีการถ้าช่วงนั้นนะครับมีการขนย้ายอุปกรณ์นะครับ แต่ละครั้งนะครับต้องใช้รถบรรทุกสิบล้อเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าคันนะครับจนกลายเป็นคาราวานหนังกลางแปลงและเอกลักษณ์ของหนังแอดเทวดานะครับคือทีมงานทุกคนเนี่ยหัวเกรียนทุกคน นะครับและฉายแต่ละทีเนี่ยมีสปอนเซอร์ยักษ์ใหญ่ มาสนับสนุนตลอดนะครับเช่นบริษัทไทยน้ำทิพย์บริษัทริเวอร์เป็นผู้สนับสนุนและยังเป็นหนังอีกรูปแบบหนึ่งนะครับคือจอบอลสะท้อนแสงเป็นจอแรกของโลกนะครับที่คุณแอดเอามาใช้กันนะครับช่วงสมัยนั้นนะครับเป็นคำโฆษณาที่ติดหูมากในวิทยุ ช่วงนั้นนะครับคุณแอดได้ประสบความสำเร็จในด้านบันเทิงหลายๆอย่าง จนสุดท้ายนะครับได้เป็นได้ตกเป็นผู้ต้องหานะครับจนทำให้ชีวิตแกเนี่ย พลิกผันไปอีกทางด้านหนึ่งนะครับและจนสู้คดีสุดท้ายก็ได้ออกมาและก็ มาทำจนโด่งดังอีกครั้งหนึ่ง ที่โด่งดังสุดๆนะครับก็คือการฉายหนังข้ามแม่น้ำ
ซึ่งงานวันนั้นนะครับจัดขึ้นในวันที่ระหว่างนะครับวันที่
นะครับ
ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ถึง สอง สิงหาคม ปี สองพั พันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ งานได้จัดนะครับอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับฉายข้ามแม่น้ำน่านนะครับ งานนั้นน่าจะเป็นงานฉลอง สี่ร้อย ปีนะครับ การขึ้นครองราชย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ในระหว่างนั้นนะครับก็คือแกได้ใช้เวลาติดตั้งอุปกรณ์นะครับประมาณหนึ่งเดือน โดยใช้เสาไฟนะครับ เสาไฟฟ้า หน้า สิบ ต้นหลัง สิบ ต้นนะครับ เป็นตัวยึดโครงจอไว้นะครับ ช่วงนั้นใช้เวลาการทำงานอยู่ประมาณหนึ่งเดือน พอเสร็จปั๊บเนี่ยสามวันเนี่ยครับได้ทำการลองทดลองระบบเสียงระบบการฉายนะครับ พอเอาจอพลาสติกขึ้นนะครับ มันมีปัญหาก็คือเกิดการสะท้อนของน้ำจอใช้ไม่ได้นะครับ ก็เลยได้ใช้เปลี่ยนเป็นไม้อัดทาสีพลาสติกสีหน้าเออสีขาวนะครับ โดยใช้ไม้อัดประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า แผ่นทำเป็นแผ่นจอนะครับ สำหรับเครื่องเสียงนะครับ ใช้เครื่องเสียงของกำนันโอบอ้อมนะครับ ก่อนที่จะฉายจริงนะครับ ได้ลองเสียงและแสงเนี่ย ก่อนประมาณ สาม วัน ช่วงนั้นเนี่ยคนถือว่าเยอะมาก ถือว่าเป็นงาน ที่ทำให้คนเนี่ยหลั่งไหลกันมาเยอะมากนะครับ และได้ฉายจริงนะครับ ก็ โดยใช้หนังของเรื่องมหาราชดำนะครับ ซึ่งช่วงนั้นท่านน่าจะไปยืมมาจากของกรมศิลป์มานะครับ แล้วก็ถือว่าปิดตำนานไปเป็นแอดเทวดานะครับ จนสุดท้ายแกเลิกทำ แล้วก็ขายอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ให้กับคุณวิรุณที่ชลบุรีนะครับ ถือว่าเป็นการปิดตำนานที่ยิ่งใหญ่อีกตำนานหนึ่งนะครับ สำหรับหนังกลางแปลงที่ใหญ่ที่สุด และล่าสุดนะครับ คุณวัชรพลลิ้มประพันธ์ หรือแอดเทวดานะครับ ได้สิ้นใจในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี ท่านได้เสียชีวิตนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม กค ปี หกหนึ่ง นะครับ ที่บ้านพักในจังหวัดพิษณุโลก ถือว่าปิดตำนานของเจ้าพ่อหนังกลางแปลงที่แท้จริงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ข้อมูลจากไทยรัฐนะครับ และก็ข้อมูลจากคุณสมชายน้องคุณแอดนะครับ และช่องไทยทิปชาแนลนะครับ ที่ ต้องขออนุญาตนะครับ เอาข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ ทุกๆท่านที่อุตส่าห์รับฟังนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตาม กดหัวใจให้หน่อยนะครับ ว่าถูกใจท่านไหม เผื่อให้มีกำลังใจในทำคลิปคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ และก็สวัสดีครับ